สวัสดีค่ะ NAMO วังน้ำเขียวค่ะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวพาทุกท่านมาชม รีสอร์ทนะคะ ที่ รีสอร์ท บ้านไร่ชายเขาค่ะ รีสอร์ทบ้านไร่ชายเขานะคะ อยู่ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นกลุ่มอนุรักษ์ต้นแม่น้ำมูล โฮมสเตย์สุขสมบูรณ์ นางเพ็ญสิ้นงูเหลือม เบอร์โทรติดต่อนะคะ บ้านไร่ชายเขาวังน้ำเขียวค่ะ บ้านหลังใหญ่พักได้สิบท่านนะคะ ห้องน้ำนะคะ มีโต๊ะนั่งทานข้าวทานอาหารนะคะ ที่ระเบียง ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นที่จอดรถค่ะ
คือเราก็ไปเอาเพราะมันมันไม่ตกปุ๊บอันนี้
มีเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ ที่นี่กางเต็นท์ได้นะคะ มีลานกางเต็นท์ค่ะ บ้านไร่ชายเขา รีสอร์ทนะคะ แอนด์โฮมสเตย์ค่ะ มีบ้านเป็นหลังให้พักนะคะ ในบ้านไร่ชายเขามีทั้งหมดสามหลังนะคะ มีหนึ่งหลังใหญ่แล้วก็สองหลังเล็กค่ะ ดูด้านในนะคะ ห้องพักนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่เป็นหลังที่สามนะคะที่จะพามาดูค่ะ มาเป็นครอบครัวนะคะ นี่เป็นบ้านพักค่ะ มีระเบียงให้นั่งข้างหน้านะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่บ้านพักบ้านไร่ชายเขาค่ะ วันนี้NAMOวังน้ำเขียวพาทุกท่านมาชม รีสอร์ทที่บ้านไร่ชายเขาค่ะ บ้านไร่ชายเขาอยู่ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์ ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำเป็นอาหารให้กับลูกค้าที่มาพัก ที่บ้านไร่ชายเขานะคะ หอยเชอรี่สีทอง
ถ้าเช็ด ถ้าเช็ดออกมันก็จะทองเลยอะเนื้อมันจะเป็นสีทองอย่างเงี้ย สีทอง สีขาว ก็เขาบอกว่าเป็นฉายาหอยเป๋าฮื้อน้ำจืด
อืม
ค่ะ
ทำเป็นอาหารให้ลูกค้า
ใช่ ก็คือทำได้หลายเมนู แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่พ้น จิ้มน้ำจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่าจะทำเป็นไซส์จานขนาดไซส์จาน S จาน M จาน L แล้วก็น้ำจิ้มผักพร้อมชุดเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามาพักบ้าน อันเนี้ยหอยเชอรี่สีทองเหมือนกัน แต่ว่า พันเปลือกเปลือกโกโก้เปลือกช็อกโกแลต อันนี้จะตัวใหญ่จะประมาณเจ็ดแปด เจ็ดแปดตัวอิ่ม อิ่มเลยเนี่ย
อืม
ตัวขนาดไซส์ขนาดเนี้ยประมาณสี่สิบกรัม เคยชั่งแล้วแต่ว่า
อืม
ส่วนใหญ่ไซส์เนี้ยจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
อืม
เชอรี่สีทองเหมือนกัน แต่เปลือกโกโก้
แต่ตรงนี้
ไอบอลนู้นเปลือกทอง แต่เนื้อกรอบเหมือนกัน
ตรง อันนี้เอาเป็นทำเป็นอาหาร
ได้เหมือนกันเนี่ยได้หมดเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เลยอยู่ในนี้
ค่ะสำหรับNAMOวังน้ำเขียวนะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้NAMOวังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ